กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Field Trip ในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น New Ending กันนะฮะ คือการฆ่าครูคนนี้
ไอ้กูคาเล่น
ที่ใส่เสื้อสีเหลือง วันนี้เราก็อยู่กับคนคนเดิมฮะ ฟิลคุง
ฟิลคุณกดติดตามช่องผมด้วยนะครับคนติดตามประมาณล้านคน
และคนที่อยู่ช่องฟิลคุงต้องติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ครับผม น่าสงสารว่ะ
มา
teacher คาเรนเอาไงวะต้องจบ ending ด้วยไงออกโรงเรียนได้ป่ะนั่นน่ะมาเดินออกได้ป่ะเฮ้ยเดินออกได้ซันเดย์เฮ้ยมา
ฟิวเดี๋ยวมันกัดตายนะเว้ย เพราะมันมีตอนนึงอ่ะ ถ้าไม่นั่งเก้าอี้แล้วมันจะตายนะเว้ย
เฮ้ยช่างแม่งก่อนอยากรู้ว่าถ้าจบ ending แบบคาเรนมันจะเป็นไง หาดิอย่าสำรวจดิสัตว์อยากรู้ว่าจบยังไงก็หาสำรวจ เอ้า ไม่มีอะไรเหรอที่เนี่ยโอ้เย็ดแม่
เขาให้สำรวจในโรงเรียน
พวกกู <laughs> เออสำรวจไปเลยพวกคุณสำรวจไปเลยนะครับผมไม่สำรวจหรอกขี้เกียจ
เอาแน่ใจนะ
เอา กูแค่เดินออกมานอกโรงเรียนก็ไม่เจออะไรเลยอ่ะ กูต้องเดินกลับแล้วเนี่ย ต้องหาฉากจบมิสเตอร์คาเรนให้ได้ฮะตอนเนี้ยนะ นะจ๊ะ นะจ๊ะเด็ก
เอ้ย ลองบอกครูมาดูไหม
ๆบอกว่า
ไอเรื่องห้องใต้ดินอะ
ห้องใต้ดิน
เอ้ยห้องบนหลังคา
บอกดิ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเชื่อกูกูเคยทำไปแล้ว
เอ้ยเผื่อมันไปใส่คอมมานด์ใหม่
ของมันเหี้ยอะไรมึง
เอ้ยเผื่อมัน
กูทำไหมนี่นะ
ไปทำใหม่
ภารกิจไอเด็กบูลลี่อ่ะบูลลี่ไอเด็กบูลลี่เขาให้หาข้อสอบเกรดเอ โอเคเดี๋ยวไปหาแป๊บ นี่ไงฉากจบคาเรน ending skip class เลย
เฮ้ยทำเหมือนกันว่ะ
สวย สวยสวยสวย โอเคกูเจอ homework แล้วเดี๋ยวไปให้ไอเด็กนั่นก่อน
ไม่คือหนังสติ๊กมันไม่ได้แรงนะเว้ย
อย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวกูให้เฮ้ยอะไรอ่ะ ประตูเปิดอะไรอ่ะ วัดเฮ้ยเด็กเด็กบูลลี่ทำไมอ่ะ
อ๋อมันจะโดดเรียน
เอ้า ไอ้บูลลี่กูยังไม่เกรดเอมึงเลย ไอ้เด็กน้อยโอ้จบการกูสาหากระดาษเกรดเอมาแล้วซันเดย์
มันก็ไม่ได้แรงอะไรป่าวะหนังสติ๊กอะ
เออก็แค่แบบยิงแล้วกันไง เนี่ยเกรดเอเอ้ยอยากได้ว่ะซันเดย์อยากได้ปะเดี๋ยวแบบขึ้นมัธยมอยากได้เดี๋ยวนะ
ไม่เอาไม่เอาเราต้องทำด้วยตัวเองเราจะไม่ไปขโมยอย่างนั้น
เราจะหนี อ๋อเราจะหนีกันไปไหนอ่ะไปที่บ็อกซี่อันนั้นเหรอ
ใครมันจะหนีไปแค่นั้นวะ
โหแม่งมีแต่คนอยากจบไอ้นี่ว่ะฉากจบไอ้เนี้ย
ชีวิตจริงใครก็อยากได้แบบว่าแบบเนี้ย
เออ เยสบุลลี่ว่ะเยสขอบคุณครับขอบคุณมากทุกคนที่ร่วมมือ มึงจะมาทำอะไรถล่มน้ำนี้เหรอ
ใช่
หนีเรียนว่ะ
มาหนีเรียนมาปล้นร้านสะดวกซื้อ
เงิน เงินเงินเอามาเลยเงินกูขอให้อ่ะเงินอ่ะแลกกระดาษเกรดเอ
เฮ้ยทำไมเราตัวเล็กกว่า
เอาไป
AI วะ
เอาใจกูเป็นเด็กพวกกูเป็นเด็กมึงจำไม่ได้เหรอ
มันก็เด็กเกินไปเหรอวะเด็กเกินไปเด็กน่ะนะเอาโคบาหัวซอมบี้
ไหนอ่ะ ไม่มีอาหารเลยซันเดย์เอ้าโอ้โหแล้วมึงจะเปิดร้านหาพ่อมึงเหรอถ้าไม่มีอาหารอ่ะถามจริง
อย่างน้อยเราก็มีโดนัท
กูไม่มีอาหารเลยแต่เกรดเอเนี่ย
เฮ้ย มองข้างนอก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมองข้างนอกอะไรอ่ะเฮ้ยแสดงว่ารถตอนแรกนี่หว่าใช่ปะ
เฮ้ย รถของลุงตู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจนไอ้รถที่มันตอนแรกอ่ะที่เราเรียนแล้วเราเห็นอ่ะเออตอนนั้นอ่ะเอ้ยเอาว่ะ
ใช่ใช่
นี่เขาไปไหนกันอ่ะ
นั่นอะไรข้างนอกอะ
เคยรู้ไหมอะ ไปป้องกันซอมบี้มั้งแต่ป้องกันไม่ได้
ไม่น่าจะใช่ เห็นตายหมดในฉากจบนั้นอะ
เออ ปกป้องอาตมาด้วยทุกคนอย่าให้อาตมาเสียเลือดนะ เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะ เฮ้ยเอ้าครูใหญ่ เฉยเอ้ยชิบหายแล้ว
สวยแล้ว
มึงมาทำอะไรท่อนอกขาไอ้หน้าหี
<laughs> มันไม่ได้แปลอย่างนั้น ไม่มีอะไร
อาจารย์ครับเอาไปเลยครับดีจะได้หายโกรธ
พวกเราไปคุยกันที่โรงเรียนกับฉัน
ไม่ละ โอ้ครูใหญ่ก็นึกว่าครูจะขับแบบลัมโบกินี่มาโอ้จบกัน
กลับที่โรงเรียน
เชีย โอ้ my god เฮ้ยซันเดย์นั่งด้วยกันปะเอาโต๊ะไหนดี เด็กเถื่อนๆต้องนั่งโต๊ะหลังเว้ยนี่
ตัวนี้ ไม่ได้สนใจ
ไม่สนใจเว้ยสอนอะไรก็สอนไปเถอะอีหยาไม่สนหรอก เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วครูคาเลน
ไม่สนใจ
เฮ้ย
นั่นมันเสียงอะไรเนาะ
ครูคาเลน ครูคาเลนชิบหายแล้ว
และอาวุธอ่ะ
ครูใหญ่ ฮะอาวุธ
และอาวุธเรายังไม่มีเลย
มีแหละ ไม่มีกูเอากระดาษเกรดเอตบได้ปะเผื่อคุณครูจะชอบ
เอาครูใหญ่ตบ
เออใหญ่เอาไปเลยไปเลยไปเลยชิวๆ เฮ้ยเราต้องไปห้องนั้นแน่นอนเลยว่ะ supply code อ่ะ
นี่ไงอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
เออสวย เอาครูใหญ่เชี่ยครูใหญ่ไปแล้วอ่ะเอาไงดีวะเฮ้ยเล่นคอมกันเร็วมามามา GTA อุ้ยเชี่ย
<laughs> GTA แซนอ้าวไฟดับเล่นไม่ได้แล้วเพื่อน
โอ้ย เชี่ยโอ้ไอคอมเบนเอ้ยกูสาจะเล่นซะหน่อย
เฮ้ยดูสเปคคอมดิ Intel Neon
โอ้
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ
เฮ้ยเชี่ย เชี่ยซันเดย์เฮ้ยดูกระจกดิเชี่ยเฮ้ยอย่าอย่าพักอย่าอย่าอย่า อย่า เอาไปเอาไป
สวัสดีไอ้ผีหน้าเฮ้ยดูนั่นสิ
เอาไปเอาไป ปิงกูแดกไอ้ซันเดย์ปิงกูแดก
ซอมบี้
ปิงกูแดกปิงกูแดกปิงกูแดกโอ้โอเคปิงหายแล้วโอ้ เชี่ยมันกำลังจะอะไรอ่ะอาละวาดเหรอ อิวอิวอิวไม่มีอาวุธ
มันเกาะกระจกอยู่เว้ยมันเป็นเด็กเกาะกระจกเว้ย
ฮะเอาไปแล้ว เชี่ย
ซอม
มันอยู่หน้าโรงเรียนโอ้โห
What the fuck is this หนานี่
เอา นั่งพร้อมกันเลยไม่นั่งตรงนี้หรอกเฮียกูเสียวโอ้โห
เฮ้ยฟิวประตูเปิด
เชี่ยเฮ้ยเอาสวัสดีครูใหญ่ยังไม่ตายใช่ไหมน่ะ
เฮ้ยครูใหญ่เฮ้ยไม่มีรอยกัดด้วย
มึงโคตรเท่เลยครูใหญ่โอ้โหโคตรเก่งเลย
เฮ้ยฉันกลับมาแล้วเด็กๆเขาฉันกลับมาแล้วเด็กนักเรียน
เดี๋ยวถ้ามึงพูดแบบนั้นอ่ะ เอ้ยมึงพูดแบบนั้นต้อง
มันมีบางอย่างนะ เฮ้ยท่านมันมีซอมบี้
เสาะเสาะเสาะ เฮ้ยหยุดปากซะนะ
หุบปากแล้วไปดู คลาสที่สองฮะ คอมของฉันได้รับจดหมายเข้ามาว่ามี
ไออีเมลนี่แล้วเหรอไอข่าวเดิมหมดเลยเนี่ย
แบกเนล วัน
Breaking news
ห้ามออกไป ข้างนอกอยู่แต่ในบ้าน
เฮ้ยอะไรอะข่าวใหม่วะเฮ้ยข่าวใหม่
รีโลแลบ อะไรวะ
นี่จะผลิต antidote ขึ้นมาเหรอ
นี่คือทำนะฮะ
เฮ้ยพิมพ์คำใหม่แล้วอะแรปกายแล้ววะ เอ้าตัวละครเราหาย
เอ้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้าเก้าอี้หาย เอ้าเก้าอี้หายเฉย
เขาบอกให้ไปหาสปายโค้ด
เราต้องออก ไปดิโหอยู่แค่นี้เองหาไม่เจอก็หาแล้ว
หาไม่เจอแบบว่าตาบอดอ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโง่
มาเลยจ้า โคบามาแล้วจ้าโคบากูว่าแรงกว่าว่ะ
มาใครจะมาสู้กับผม
เดี๋ยวฟันฟันนี่แน่โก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 บ้าเลยล่ะ
เราห้ามตายนะไม่งั้นอ่ะถ้าเราตายคือแบบ
เนี่ย โอ้จบเลยเอ้ยแต่มันมีหนึ่งชีวิตเนี่ยเออดีแล้ว
โง่มาก ไอ้ครั้งนี้ขอจบกับไดเวอร์แดนนะ
เออ มันถุยมันจบคาเรน ending
เอ้าเหรอมันไม่ได้จบ
มึงจำไม่ได้เหรอ
คาเรน ending มันเป็นฉากจบแทรกเนอะแทรกตอนต้นเลยเฮ้ยครูใหญ่หายไปไหนอะ
เออ กูไม่เห็นมีเลยวะ ไหนวะคาเรน ending อะ
นี่มัน 4 ชั่วโมงแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนเดิมเลยเปล่าวะเออ เฮ้ย ครูใหญ่ไหนเดี๋ยวชีบล็อกดูครูใหญ่ดิอยู่ปะไม่อยู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไหนชีบล็อกดูใหม่ไม่มี
ครูใหญ่อาจจะกลับมาเป็นคนก็ได้นะเว้ย
เออว่ะ
คิดดี
เออ ใครเคาะอะไรวะ มันก็ไม่มีใครหนีข้างนอกอ่ะกูดูแล้วนะ มันไม่มี เกมเขียนสคริปต์เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ๆนั่นอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นเหมือนเสียงตำรวจกำลังจะมา
ใช่เหรอ
save พวกเรา
เย่ ตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย เอ้ยไดเวอร์เดฟเอ้ยไม่ใช่โดนัทเดฟ
เดี๋ยวกันเจ๊
โดนัทเดฟ
จ้าดีจ้า
หวัดดีโดนัทเดฟ
โอ้โคตรมืด
เฮ้ยฉันได้รับสายจากครูใหญ่ของพวกนาย
ไหนครูใหญ่อะไม่เห็นมีเลยอุ้ยมีเลือดด้วยว่ะโอ้เขียนสคริปต์มาแล้วนะโอ้
นายโชคดีที่ยังมีชีวิต
เฮ้ยเขาไม่บังคับอ่ะต้องอยู่แกเอ้ยอะไรอ่ะสตรอเบอรี่โดนัทบ้าเลยอ่ะ
มันมีชื่อของสตรอเบอรี่โดนัทอ๋อน่าจะเป็น
โอ้
เฮ้ยเราขึ้นมาข้างบนแล้ว
โอ้เช เอ้ยซอมบี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้เอ้ยเอ้ย
ฟิวทุบประตู
เอ้ยช่วยอาตมาก่อนช่วยอาตมาก่อน
ทุบประตูทุบประตู
เร็วเร็วเร็ว อู้
Return your guide ไม่
โอ้
ถ้าลงไปเราก็ตายดิ
ไปเลย เออบ้าเหรอ เปิดเปิดเปิดเร็วเร็ว
คนพวกนี้รู้ฉากจบกันหมดแล้วคนพวกนี้รู้วิธีรอดกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยโดนัทเดย์ไม่ใช่เหรอปืนอ่ะปืน เฮ้ยเปิดไม่ออกเลยอ่ะ อะไรวะ เอ้ย เออ
ว้าวออกสักทีไปเร็วไปเร็วทางเดิมเปล่าวะ
เปิดยากจังวะ เอ้ยเอาหน้าปลากลัวครั้งนี้ไปเหมือนเดิมอุ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยปลากลัวเหมือนเดิมแล้วอ่ะซันเดย์เป๊ะเป๊ะ เว้ย เว้ยเอ้ย
จะกระโดดกันทำไมวะมันก็เดินง่ายๆปะ
กูกลัว นี่ปลากลัวระดับแบบ ชิวๆ เอาจริงใครตกปลากลัวนี้มันก็แบบ มึงกลับไป
โง่เกินเอ้ยแต่ครั้งที่แล้วที่เราเล่นกันนี่มันตายกันหมดเลยไม่ใช่เหรอเหลือแต่เราสองคนอะ
เออเออเฮ้ยครั้งนี้ไม่มีใครตายเลยน่าจะเล่นมาแบบหลายครั้งแล้วนะพวกเราอ่ะ
โอ้ครั้งนั้นเราเล่นครั้งเดียวเรายังรอดเลย
เอ้าโอ้คนนั้นแม่งโอ้กากว่ะตายคารถไอ้โดมเลยอ่ะ
ดอทชาร์เจอร์
เออ
ดอทชาร์เอ้ยทำไมโดนัทเดฟไม่เป็นไรอะ
เฮ้ยเป็นคน ไอ้โกงไอ้ขี้โกง
สุดยอด ขี้โกงเอ้ยไอ
เรามีกันกี่คนวะ
ไอบอท
มีกันหลายคนแต่มึงจะขึ้นรถคันเดียวเนี่ยนะ
มันนั่งได้สี่คนไม่ใช่เหรอประเด็นอะ
เฮ้ยนั่นไงมีรถมารับละใครอ่ะ
มิสเตอร์คาเรน
เฮ้ยครูคาเรนเหรอเชี่ย เชี่ย
boss fight boss fight เฮ้ย
เอาวะเฮ้ยใครเดินอ่ะเมื่อกี้ใครเดิน เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้า ชีบหายมันจะจับไปทดลองแน่นอนเลยว่ะ
ว้าวดูนั่นสิ
ว้าวว้าวว้าว no no ครูคาเล่น
เฮ้ยลบ
no มา
ไม่
โย
เราต้องไปฆ่าเธอ
ไม่ครูคาเล่นไม
ไปอยู่ในกร่อบสีฟ้าก่อน
เชียเดี๋ยวกูตายอุ้ยเพื่อนเราฆ่าแม่งนี่ไง yes ฆ่าเพื่อนได้แล้ว
เฮ้ย มี
เราไปหลบตรงไหนก่อนนะ
มันได้ขึ้นรถเลย
เหรออ้าว warp แล้ว เปิดไฟก่อน
เอ๊ะ เจอไดเวอร์แดนเหมือนเดิมแน่นอนอ่ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วต้องเจอแน่นอน
เฮ้ย ไอ้ฟิวกูสนใจอันนี้ว่ะ
กูไม่สนใจอีอ่ะกูไปแล้วมีฟรี Robux กูไม่มองเว้ย
จริง คนจริงอะครับน้องๆ
เฮ้ยเอาจริงดิมึงซื้อเหรอ
เออ
ไหนถือให้ดูหน่อย
นี่ก๊อก18
ไอ้เหี้ยซื้อมาเพื่ออะไรวะ
เทพทูเทพทู
เฮ้ย มี Robux เหลือ
เหลือๆครับน้อง
มึงเอาไปซื้ออะไรอะเซิร์ฟเวอร์ VIP คามไลท์
ๆใช่แต่มันเหลือ
เป็นกูไม่ซื้อหรอกเหี้ยใช้แฉลงนี่แหละดีนะ
มาไดเวอร์แดนผมจะช่วย คุณให้ไปสู่สุคติ
ดีครับไปเลยแวนเดอะแดง มึงมี antidote ปะเนี่ยไม่มี
ไม่มีมันไม่พอ
เออ คงไม่ใช้ antidote หรอกตาเนี้ยเราน่าจะไปสู้กับมิสเตอร์คารินอ่ะต้องจบโดนัทเดฟแน่นอนเลยว่ะตอนจะไปสู้กับมิสเตอร์คารินอ่ะ หรือเปล่าวะ
มันอาจจะมีฉากที่ต้องโผล่ไปเจอนักวิทยาศาสตร์นะแล้วมันเอานักวิทยาศาสตร์มาเป็นไอ้พวกนี้ด้วยเปล่าวะให้เลือกไปสามช้อย
เออ เออ เป็นเกมที่ก็สนุกดีเนาะ ต่อไปฉากจบที่อะไรอีกเหรอ
สนุก
ฉากจบแบบบูลลี่แตกเหรอ
บุรีบุรี
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนเลยนั่นไง
มันเปลี่ยนไปแค่ฉากสองฉากเองอะ
เออ ฉากหลังน่าจะเปลี่ยนนะ ไป
เสียดายเสียดายว่ะเกมอุตส่าห์ทำออกมาดีมากูถือก๊อก
กูถือ crowbar กูถือ crowbar เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย เพื่อนอย่า no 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 โอเคโอเคโอเค อุ้ยกระตุกอย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ได้ปะ
ผมมีปืนครับ
มันก็แปลกๆเนาะย่องแค่เนี้ยแต่มึงเหมือนเดินเร็วมากเลยอะ
มันยิงไม่เข้าอ่ะถ้า stealth ไม่แตก
เออ
ไอ้เชี่ย
นักวิทยาศาสตร์ไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกอะไร มึงอย่างโง่ดิเหี้ยแค่นี้เองอย่างโง่เดินมาโอ้ควายไอ้ซันเดย์มึงโคตรควายเลยว่ะไอ้สัตว์แค่เนี้ยโอ้
ไม่คือตอนนั้นอะกะว่าจะยิงเล่นๆไงแล้วแม่งอีเอ้ยส้นตีน
โอ้เอาแล้วมึงเลิกเพื่อนได้ไงอ่ะ
มีที่ฮิวไงเพื่อน ยากอะไร
อ๋อ กูไม่มี
ก็ไม่สำรวจเองอะตอนแรกอะเราอะ
อ๋อไม่อยากสำรวจขี้เกียจเว้ย ก็ตอนแรกไม่รู้ไงว่าจะมีอะไรแบบนั้นกูเก็บแล้วกูเก็บแล้วกูต้องได้เยอะสุดกูต้องได้เยอะสุด แถวนี้ของเยอะแถวนี้ของเยอะต้องได้เยอะกูต้องได้เยอะสุดดิไม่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 นะไม่ ใครได้เยอะโอ้ยไอ้นี่เหรอโอ้ไอ้ตูด
พี่ไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ไหม
เอาดิมันให้หานั่นน่ะเอาปะล่ะ เอ้ยไม่เอาอ่ะไม่กล้าเสี่ยงว่ะ
เฮ้ยนัดเดียวตายเลยเหรอ
ยิงหัวยิงหัว ไปแล้วเว้ยไม่สู้หรอก มีอาวุธถือเป็นมือสู้กับซอมบี้มึงโง่มากกูบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ยปืนก๊อกนัดเดียวตายเลยว่ะ
เอ้าซอมบี้มันเดินไปหาเพื่อนว่ะโอ้ย สวย เจ้า antidote จริงเหรอ
ไม่เอา
antidote ไม่ใช่ antidote อะไอ้นั่นอะเลือดนั่นอะไม่เอาเนาะ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาหรอก อย่าเลย เราจะจบจากนั้นกัน เละแล้วได้ของเทียบเลย
เราเจอ supply อ่ะตามฉันมาเอ้าไม่ให้เลือกใครเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่
มันยังไม่ใช่มันยังไม่ถึง
ไม่ใช่จากตรงนี้
เราต้องหนีไปทางนี้ก่อนถึงมันจะให้เลือก ผมไม่ให้เลือกหรอกมั้ง อาจจะแบบไปพร้อมกันเลยทั้งสองคนเฮ้ยกลัวตรงนี้แคบได้ด้วยว่ะเยส เลือกฟิสิกส์แบบ 3D
ใครดี
เอากลวยมาตรงนี้มาตรงกองอาหารอ่ะไม่กินด้วยนี่แน่ <laughs> เฮ้ยมีอะไรแล้วบ้างอ่ะดูดิ Roblox เลเป็น Roblox เฉย
ร็อกร็อก
พิซซ่าไม่มีชื่อบอก บ็อกซี่โคล่าอันนี้เป็นบ็อกซี่อย่างเดียว โอเค
มา ถือปืนรอเลย
ฉากเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมึงยิงเลยซันเดย์ยิงเลยไม่ต้องยิงหรอกรีบปีน
ไม่เข้าเลยว่ะ ตอนเมื่อกี้ cutscene
ไปเว้ยไปเว้ยกูหนีก่อนแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้โดนดันอะ
โง่ อย่าโง่เพื่อนอย่างโง่อย่างโง่
เมื่อกี้โดนดันอะโอ้โหสวย
อย่างโง่อย่างโง่ อย่าตกอย่าตกอย่าโง่จำไว้สติสติสติ ฮัลโหลซันเดย์
ฮัลโหล ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับมันมีไอเด็กหมูตันตัวหนึ่งมารบกวน
ฮัลโหล ไอเด็ก ใจเย็นใจเย็นนั่นน้องมึงนะ
อีไม่สงสารหรอก
ขึ้นมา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 ปากกูดีๆขึ้นมาขึ้นมากระโดดกระโดดกระโดด ปึ๊บ กูไม่เคย
แล้วก็ผ่านไป zipline
เสียวปลากลัวขนาดนี้มาก่อนเลยนะเว้ยมันเสียวเพราะเดี๋ยวถ้าตายอ่ะมันจะแบบต้องเริ่มใหม่หมดอ่ะ
เฮ้ยถือ เฮ้ยไป
ไป
เฮ้ยทำไมไอตัวเมื่อกี้มัน
มึงไปเร็วจัง
zipline ก่อนทำไมเราไป เร็วสุดวะ
มึงมีปืนก๊อกไงแบบ VIP แบบพิเศษอ่ะ
มึงไปกันก่อนเลย
ฮะ
เดี๋ยวกูโดนดันตก
ฮะ ลงมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะแล้วก็กระโดดลงมาเลยซันเดย์เลือดมันไม่ลดหรอก
เอาความสมจริงไว้ก่อนเพื่อน
กูไม่สมจริงเว้ยกูรีบ โดนัทเดฟครับผม
มาเราจะมาทะเลาะกันตรงนี้เราจะไปโดนัทเดฟ
จะเป็นโดนัทเดฟ เราเอ้ยเสียงเราแบบสองฝ่ายแล้วว่ะ เฮ้ยเราต้องเลือกก่อนนะเว้ยซันเดย์ถึงเราจะชนะ
ทำไมเราไปโดนัทเดฟวะครั้งที่แล้วกูไปมาแล้วอะ
แต่กลัวไดเวอร์แดงมันจะไปนั้นน่ะ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนึง
กลัวมันไม่ได้นะ
เออถ้าไปกับ ไอ้ดัมเมอร์ไอ้เนี่ยมันกลัวไม่ได้อ่ะ
ดัมสเตอร์ไดเวอร์แดน let's go ไปกันอะ ไม่เลือกเหรอ
เอา ไปทั้งสองฝ่ายเลยเหรอเอาไม่ใช่ เอาลงไปสองฝ่ายแล้วว่ะเฮ้ย
เช็ด
เย็ดเคเลือกชาจบคาเลนแต่ได้สองฝ่ายเย้แล้วว่ะโคตรเท่
เอ้ย แต่ฉากจบคาเลนเอ้ยฉากจบคาเลนมันให้กระโดดนะในนี่
ไม่ใช่ทางนี้แต่ฉากจบคาเลนไม่ให้ไปทางนี้แน่นอนเลยซันเดย์ มึงเลยซันเดย์ปืนก๊อกมึงเลย
เชี่ยสังเวียน
โอ้เฮ้ยนั่นไง
ยิงให้หมดแม็กก่อนยิงให้หมดแม็กก่อน
มิสเตอร์คาเลนอีกคนนึงว่ะ ดูดิมิสเตอร์คาเลนเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนเฮียกูกลัวมิสเตอร์คาเลนอุ้ยอ้าว อ้าวเฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
เพื่อนออกมาเพื่อนอย่า
ไอ้สัตว์
โอ้มิสเตอร์โอ้
กลับเข้าสู่ขั้นเรียน
ไม่กลับเว้ย
มึงเป็นซอมบี้มึงยังคิดถึงห้องเรียนอีกเหรอวะ
มึงมันเพียงจริงเหรอมิสเตอร์คาเลน โอ้ส่งข้อสอบเหรอ
เอาไม่เข้าเลย
โอ้ โอ้ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย โหเป็นบอลที่โคตร
ไม่เข้าเลย อ๋อ
มันมีบาเรียอยู่
ต้องรอ ให้บาเรียหมด
โอ้ เฮ้ยซันเดย์ซันเดย์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้องหลบตรงนี้อุ้ยโดนว่ะ
อ่ะ ยังมีเมดคิดอยู่
ต้องเดินตาม โอ้ยซันเดย์
เมื่อไหร่บาเรียมันจะหาย
เฮ้ยโจมตีมาเลยซันเดย์เอ้าเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรโกง จะตายว่ะ
เห็นไหมเกือบครึ่งหลอดเลย
เฮ้ยผมแบบโจมตีแบบนี้มันโกงจังวะ
ก็กูโกงกว่ามันอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนี้เหรอ โอ้เชิด ออกโอ้ ย
อ่ะ
โอ้ยจะตาย อย่า เอ้ยเอ้ย
ตายมาคือจบเลยนะ
อย่า โอเค โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
โคตรโกงเลยเนี่ยนี่กูจะตาย
อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
กูจะตายจะตายโอ้ยกูจะตายว่ะ
อีกครั้งเดียวเท่านั้นมันหมดอีกครั้งเดียวเท่านั้น เพราะก๊อกผมมันเทพเกินนะครับ
โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันโกงว่ะ
ไม่ อะไรนะ ตอนที่มันแจ้งเตือนขึ้น skill อ่ะมันโกงเว้ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
โอ้ยครั้งนี้กูตายอีกครั้งนี้กูตายแน่ เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฆ่าเลยเพื่อนเดี๋ยวอีกชีวิตหนึ่งรออีกชีวิตหนึ่งแป๊บ
เฮ้ย ไม่รอดแล้วว่ะ
มึงก็รออีกชีวิตหนึ่งดีนี่ไง
แต่มึงยังไม่มีอาวุธนะเว้ย
เออว่ะมึงก็มีปืนดิ
มันจะให้เหรอ
ให้ดิเกมพาเลยนะเว้ย
มันไม่ใช่ game pass เอ้ย น่าจะเป็น game pass แหละ
เฮ้ยเอ้าจะพูดให้เฉยเอ้าเฉย มันให้โคบาว่ะ
อ้าว
ดีเลย
GG แต่ของกูยังไม่ให้
จี
แต่ของกูยังไม่เกิด
เฮ้ยมันหมุนเร็วขึ้นอ่ะไอถุงแบ็คเนี่ย
เอามันให้ crowbar เอ้ย แล้วทำไม
โอ้ยกูรู้วิธีหลบถุงแบ็คแล้วต้องกระโดดเว้ย
มันยังขึ้น
โอเค โอเค โอ้ยเข้า
ตายแน่ๆ
โอ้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 
ต้องขอบคุณปืนก๊อกกูเว้ย เพราะปืนก๊อกกูทำ damage ไป 75%
ใช่เหรอวะเว้ยขอบคุณในคนนี้มากกว่าแม่งโจมตีอย่างเดียวเลย
ไม่ มึงลองโจมตีโดยไม่มีปืนก๊อกดิ
โอ้ได้ bad ending เอ้ย bad student
Bad student นะฮะ ใกล้จบแล้ว
ได้คนเลวได้เด็กเลว
ไม่เป็นเด็กดี เอ้าทำไมเหลือเราแค่2คนวะ
มันมีคนนั้นอีกใจเย็นดิ นี่ใครเนี่ย
เนี่ย ดูชื่อดิ
อ้าว นั่นไงเพื่อนตายว่ะเฮ้ย อย่าขอให้กูสู้กับซอมบี้อีกอ่ะโอ้
เฮ้ย เฮ้ย แล้วตัวเรา เฮ้ยไม่
เฮ้ยใคร เฮ้ยเอ้าเฮ้ยแต่ตัวเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
ไม่นะ
ผมอุตส่าห์ซื้อก๊อกนะ
ไอ้เด็ก เฮ้ยไม่
ผมอุตส่าห์ซื้อก๊อกนะ
ไม่เอ้ยนี่อาตมาอาตมาอาตมาเฮ้ย
กูต้องฆ่ามึง ไม่ โห ผมตาย ผมโดนเอาไปทดลองอ่ะ
โอ้กูโดนว่ะแตก
ฟิวโดนปะ
โดนดิโดนหมดทุกคนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ บาย
โหนี่กูลืมเลยเนี่ยว่าคลิปอยู่